บทที่เจ็ด วางแผนรับมือกับเรื่องร้ายๆ วางแผนรับมือกับเรื่องร้ายๆ ในบทที่สองผมได้เล่าถึงสองคำศัพท์ในโลกการเงินนั่นคือคำว่าสภาพคล่องและความมั่งคั่ง แล้วก็ยังเล่าถึง ความสัมพันธ์ของคำศัพท์ทั้งสอง ว่าเชื่อมโยงกันง่ายๆด้วยการบริหารค่าใช้จ่าย ให้เหลือสะสมในรูปทรัพย์สิน จนกลายเป็นความมั่งคั่งให้กับ ชีวิตในท้ายที่สุด มีสภาพคล่องเงินเหลือสะสมมั่งคั่ง แต่การเงินในชีวิตจริงใช่ว่าทุกอย่างจะง่ายดังใจนึก แค่เหลือเงินสะสมไปเรื่อยๆ ก็ถึงเป้าหมายความมั่งคั่งได้ เพราะระหว่างที่เรากำลังสะสมความมั่งคั่งมีเรื่องราวร้อยแปดที่อาจเป็นภัยกับความมั่งคั่งของเราเกิดขึ้นได้ ตลอดเวลาไม่ว่าจะเป็นการเสียชีวิตเจ็บป่วยประสบอุบัติเหตุการขาดหายไปของรายได้ความรับผิดจากหน้าที่การงานภาระค้ำประกันรวมไปถึงเรื่องไม่คาดฝันของบุคคลในอุปการะ สำหรับบุคคลทั่วไปเรามีความเสี่ยงทางการเงินสามกลุ่มที่อยู่ในข่ายต้องพิจารณาประกอบด้วย หนึ่ง ความเสี่ยงต่อบุคคลได้แก่การเสียชีวิต การเจ็บป่วย บุพพลภาพ และการเกิดอุบัติเหตุ สอง ความเสี่ยงต่อทรัพย์สินได้แก่การสูญหายหรือเสียหายของทรัพย์สินที่เราเป็นเจ้าของ สาม ความเสี่ยงต่อการรับผิดได้แก่ความรับผิดในหน้าที่ การงานการค้ำประกันในบทนี้ผมขอเน้นไปที่เรื่องของการ จัดการความเสี่ยงต่อบุคคลก่อนถึง ซึ่งก็มีแนวทางจัดการความเสี่ยงที่สำคัญอยู่สองแนวทางด้วยกันคือ ป้องกันและวางแผนรับมือ หลีกเลี่ยงความเสี่ยง ต้นเหตุ โอนความเสี่ยงประกัน ควบคุมความเสี่ยงลดโอกาสในการเกิดรับความเสี่ยงไว้เอง เตรียมทุน สำหรับการป้องกันนั้นเน้นการหลีกเลี่ยงและลดโอกาสในการเกิดปัญหา ซึ่งจะว่าไปก็เป็นวิธีการที่ดีที่สุดเพราะถ้าภัยไม่เกิดหรือเกิดได้ยากความเสี่ยงหรือผลกระทบ ที่จะเกิดขึ้นกับเงินทองของเราก็จะลดน้อยลงไปด้วย เช่น หากกลัวเรื่องการเสียชีวิตแนวทางที่ดีก็คือหลีกเลี่ยงการกระทำที่ทำให้เกิดอันตราย ถึงชีวิตคนทุกคนรู้ว่า อะไรบ้างที่เสี่ยงและลดโอกาสในการเสียชีวิตด้วยการดูแลสุขภาพในสี่ส่วนสำคัญคือ หนึ่ง นอนพักผ่อนให้เพียงพออย่างน้อยวันละ หกถึงเจ็ด ชั่วโมง สอง กินอาหารที่ดีมีประโยชน์อย่างเพียงพอ สาม ออกกำลังกายสม่ำเสมอ สี่ ควบคุมอารมณ์ไม่ให้เครียดและหงุดหงิดง่าย โดยส่วนตัวผมเอง พออายุมากขึ้นก็เริ่มดูแลสุขภาพมากขึ้นและพบเลยว่าการนอนให้เพียงพอคือจุดเริ่มต้นของสุขภาพที่ดี คนนอนไม่พอก็จะหิวไม่เป็นเวลาอยากกินของหวานๆของเค็ม หรือบางคนก็เบื่ออาหารไปเลยก็มีพอนอนไม่พอ ก็เลยทำให้ไม่อยากออกกำลังกายและที่สำคัญที่สุดพอนอนน้อยอารมณ์ก็จะแปรปรวนผ่านให้อารมณ์เสียง่าย ดังนั้นถ้าอยากรักษาสุขภาพให้แข็งแรงลดโอกาสเจ็บป่วยไข้ แนะนำเลยครับจัดเวลานอนให้เพียงพอส่วนการจัดการความเสี่ยงในแบบที่สองคือการวางแผนรับมือก็คือการเตรียมสถานะและเครื่องมือทางการเงินไว้ให้พร้อมหากภัยทางการเงินเกิดขึ้นกับชีวิตก็จะสามารถจัดการได้เรื่องนี้เป็นความจริงที่ต้องยอมรับกันว่าแม้เราจะป้องกันตัวเองอย่างไรก็ใช่ว่าภัยจะไม่เกิดขึ้นดังนั้นทางที่ดีคือต้องเตรียมพร้อมรับความเสี่ยงหากภัยทางการเงินเกิดขึ้นไว้ควบคู่กับการป้องกันอยู่เสมอโดยแนวทางที่นิยมใช้กันสำหรับการเตรียมรับมือกับความเสี่ยงก็คือการรับความเสี่ยงไว้เองและการประกันการรับความเสี่ยงไว้เองการรับความเสี่ยงไว้เองนี้ไม่ได้หมายถึงการรอให้ความเสี่ยงเกิดขึ้นแล้วค่อยจัดการตามมีตามเกิดแต่มีคือแต่มันคือการเตรียมพร้อมโดยประเมินผลกระทบไว้เรียบร้อยแล้วว่าแค่ไหนอย่างไรและทำให้มันมั่นใจว่าตัวเองพร้อมรับมือกับภัยที่จะเกิดได้ตัวอย่างเช่นหากพิจารณาภัยจากการเจ็บป่วยเล็กน้อยไม่สบายปวดหัวตัวร้อนหลายคนอาจไม่เลือกซื้อประกันแบบผู้ป่วยนอก โอ พี อี แล้วเลือกที่จะจ่ายเมื่อเจ็บป่วยจริงด้วยเงินเก็บเงินออมที่มีไปแบบครั้งต่อครั้งมากกว่าจ่ายเป็นค่าใช้จ่ายคงที่กับเบี้ยประกันหรืออย่างเพื่อนของผมที่คุณพ่ออายุเกิน หกสิบห้า ปีเคยมีประวัติเป็นโรคมะเร็งมาก่อนแต่รักษาหายไปแล้วครั้งหนึ่งทำประกันสุขภาพไม่ได้เพื่อเพื่อนของผมและน้องสาวของเขาจึงช่วยกันเก็บเงินคนละ สี่แสนบาทรวมแปดแสนบาท ฝากไว้ในบัญชีรวมกันเอาไว้เป็นทุนในการรักษาหากโรคร้ายกลับมาเยือนคุณพ่ออีกครั้งแบบนี้ก็เป็นแนวทางของการรับความเสี่ยงไว้เอง สำหรับแนวทาง สำหรับแนวทางการใช้ประ ประกันนั้นหลายท่านจะรู้จักและคุ้นเคยกันอยู่แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งประกันชีวิต ประกันสุขภาพ ประกันโรคร้ายแรง และประกันอุบัติเหตุ ซึ่งผมอยากหยิบยกมาเล่าเป็นเรื่องๆเพื่อแนวทางในการจัดการความเสี่ยงอย่างง่ายๆสำหรับทุกคนดังนี้ ประกันชีวิต ตอบ สองคำถามที่ผมถูกถามอยู่บ่อยๆในการบรรยายเรื่องความเสี่ยงก็คือ หนึ่ง คนเราทุกคนต้องซื้อประกันชีวิตหรือไม่ และสอง ถ้าต้องซื้อควรซื้อแบบไหนและซื้อ ทุนประกันความคุ้มครองสักเท่าไหร่ดี มาที่คำถามแรก กันก่อนในมุมมองของผมคนที่ควรซื้อประกันชีวิตก็คือคนที่มีภาระรับผิดชอบ อุปการะเงินให้ผู้อื่น ซึ่งอาจเป็น เงินเป็นลูกคู่ชีวิตหรือพ่อแม่หรือบุคคลอื่น อื่นๆ ซึ่งถ้าหากเราจากไปก่อนวัยอันควรเสียชีวิตคนในอุปการะเหล่านี้จะได้รับผลกระทบทางการเงินและ การดำรงชีวิตตัวอย่างเช่นคุณพ่อลูก สองที่ทำงานหาเงินเลี้ยงครอบครัวเพียง คนเดียวคู่สามีภรรยาที่ทำงานทั้งคู่และกำลังช่วยกันสร้างตัวสร้างครอบครัว บัณฑิตใหม่ที่ทำงานเดือนแรกแต่มีภาระต้องส่งเงินเลี้ยงแม่ที่เกษียณแล้วไม่มีรายได้ และสองและน้องที่กำลังอยู่ในวัยเรียนเป็นต้น คนกลุ่มนี้หากประสบเหตุโชคร้ายจากไปก่อนวัยอันควรรับประกันได้เลยว่า กระทบกับอีกชีวิตหรือหลายชีวิตที่อยู่ในอุปการะอย่างแน่นอนดังนั้นจึงควรพิจารณาทำประกันชีวิตเป็น ตัวช่วยจัดการความเสี่ยงไว้สักหน่อย เมื่อรู้ เมื่อรู้ว่าตัวเองจำเป็นต้องซื้อประกันชีวิตถัดมาก็ต้องมาดูกันว่าแล้วทุนประกันชีวิตสัก เท่าไหร่ที่จะตอบโจทย์ความเสี่ยงและภาระทางการเงินของตัวเอง หลักการคำนวณทุนประกัน โดยพิจารณาความจำเป็น เป็นเกณฑ์ตัดสินใจสามารถเขียนเป็นสมการเพื่อ การคำนวณอย่างง่ายๆดังนี้ ทุนประกันที่จำเป็น ความจำเป็นทรัพย์สินและทุนประกันที่มีภาระหนี้มรดกทรัพย์สินที่มีทุนประกันที่มี ตัวอย่างการคำนวณทุนประกัน เมื่อ สหกรณ์ออมทรัพย์ สองล้าน หนี้หนี้บัตรเครดิต สามแสน รวมภาระหนี้ สองล้านสามแสนบาท ค่าเล่าเรียนลูก หนึ่งแสนบาท เงินตั้งตัว หนึ่งแสนบาท รวมมรดก สองแสนบาท เงินออม สองแสนบาท กองทุนสำรองเลี้ยงชีพ สามแสนบาท กองทุนรวมเพื่อการเลี้ยงชีพ หนึ่งแสนบาท บ้าน สองล้านสี่แสนบาท รวมทรัพย์สิน สามล้าน บาท ทุนประกันกลุ่มบริษัท สามแสนบาท กองทุนประกันส่วนตัว ศูนย์บาท รวมทุนประกันที่มี สาม แสนบาท ทุนประกันส่วนตัวที่ควรมีสำหรับกรณีดังตารางหน้า เก้าสิบสี่ ภาระหนี้สินมรดกทรัพย์สินที่มีทุนประกันที่มี สองล้านสามแสน บวกสองล้าน ลบสามล้าน บวกสามล้าน เท่ากับ สี่ล้านสามแสน เท่า ลบสามล้านสามแสน เท่ากับ หนึ่งล้านบาท เมื่อรู้แล้วว่าตัวเอง มีความจำเป็นต้องทำประกันแล้วก็รู้ด้วยว่าจำเป็นต้องมีทุนประกันไว้สักเท่าไหร่เพื่อจะ ได้จัดการความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้นกรณีที่เราเสียชีวิตได้อย่างเพียงพอสุดท้ายก็ต้องมาเลือก แบบประกันชีวิต ซึ่งมีผลทั้งต่อเงื่อนไขความคุ้มครองและต้นทุนเบี้ยประกันที่เราต้องจ่ายเพื่อความคุ้มครองที่ต้องการ สำหรับประกันชีวิต ก็มีให้เลือกหลายแบบและมีรายละเอียดสำคัญดังต่อไปนี้ หนึ่ง แบบตลอดชีพ ลักษณะของแบบประกัน ความคุ้มครองยาวได้รับเงินประกันเมื่อเสียชีวิตหรือเมื่อครบอายุ เก้าสิบถึงเก้าสิบเก้า ปี แล้วแต่กรมธรรม์ เหมาะสำหรับจัดการภาระหากเสียชีวิตหรือเป็นมรดกแก่ลูกหลาน เบี้ยประกันค่อนข้างถูกเพราะเหมาะสำหรับจัดการความเสี่ยงเริ่มต้น สอง แบบสะสมทรัพย์หรือออมทรัพย์ เน้นการออม มีการการันตีเป้าหมายเงินออมที่จะได้รับเมื่อครบอายุกรมธรรม์ แต่ทุนประกันไม่สูงเมื่อเทียบกับ แบบอื่นที่ส่งเบี้ยเท่าๆกันไม่เหมาะกับการทำเพื่อเน้นความคุ้มครอง แบบช่วงระยะเวลาคุ้มครองความเสี่ยงระยะสั้น ห้าถึงสิบห้า ปี เลือกระยะเวลาคุ้มครองได้เบี้ยประกันถูกที่สุดแต่เป็น แบบจ่ายทิ้งปีต่อปีไม่มีมูลค่าเงินสดในกรมธรรม์ครบอายุกรมธรรม์ไม่มีเงินคืน แบบประกันควบควบการลงทุนมีการนำเบี้ยประกันส่วนหนึ่งไปลงทุนในกองทุนรวมปรับสัดส่วนระหว่างเบี้ยประกันกับเงินลงทุนได้มีความยืดหยุ่นสูงปรับเปลี่ยนได้ตลอดเวลามีโอกาสได้ ผลตอบแทนสูงกว่าประกันแบบอื่นๆแต่ก็มีความเสี่ยงเพิ่มเข้ามาด้วย ประกันสุขภาพและประกันโรคร้ายแรง เรื่องของสุขภาพเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่มีค่าใช้จ่ายเข้ามาเกี่ยวข้องอยู่ไม่น้อยเลย ไม่ว่าจะเจ็บป่วยนิดหน่อยไปจนถึง โรคร้ายแรง ซึ่งในมุมนี้ประกันก็เป็นตัวช่วยในการจัดการความเสี่ยงดังกล่าวได้เป็นอย่างดีครับ แต่ก่อนที่เราจะพิจารณาการทำประกันสุขภาพและประกันโรคร้ายแรงซึ่งมีต้นทุนอยู่พอสมควรเราอาจพิจารณาสิทธิ หรือสวัสดิการพื้นฐานที่มีอยู่เป็นตัว ช่วยในลำดับแรกก่อน ได้ ซึ่งสิทธิขั้นพื้นฐานที่ว่ามีดังต่อไปนี้ สวัสดิการขั้นพื้นฐาน หลักประกันสุขภาพแห่งชาติบัตรทอง ผู้มีสิทธิ์คนไทยทุกคนที่ไม่ได้อยู่ในระบบประกันสังคมหรือระบบราชการ ประกันสังคม ลูกจ้างที่ทำงานในระบบและจ่ายเงินเข้า กองทุนประกันสังคม สวัสดิการรักษาพยาบาล ข้าราชการผู้รับบำนาญ นอกจากนี้ บางท่านอาจมีสวัสดิการเพิ่มเติม จากที่ทำงานเช่นประกันสุขภาพ ประกันอุบัติเหตุ เป็นต้นเมื่อรวม กันกับสวัสดิการพื้นฐานข้างต้นก็ให้ลองพิจารณาดูก่อนว่าเพียงพอต่อความเสี่ยงด้านสุขภาพ ของเราหรือไม่ ก่อนตัดสินใจทำประกันอย่างไรก็ดีหากคิดว่าสวัสดิการที่ได้รับไม่เพียงพอก็อาจเลือกซื้อประกันสุขภาพและประกันโรคร้ายแรงเพิ่มเติมให้กับตัวเองได้โดยให้โดยในการเลือกซื้อประกันสุขภาพ นั้นสิ่งที่ต้องพิจารณามีดังต่อไปนี้ หนึ่ง รูปแบบ ความควบ ความคุ้มครองและค่าใช้จ่ายโดยทั่วไปประกันสุขภาพมีรูปแบบความคุ้มครองสองแบบด้วยกันคือ หนึ่ง แบบแยกค่าใช้จ่ายแต่ละรายการเช่นค่าห้องค่าผ่าตัดค่าตรวจวินิจฉัยโดยมีวงเงินจำกัดแบบสองแบบเหมาค่าใช้จ่ายตามจริงแต่ไม่เกินวงเงินโดยรวม ที่กำหนดไว้ ทั้งนี้แบบแยกค่าใช้จ่ายมีข้อเสียที่จำกัดรายจ่ายแต่ละรายการไว้ แต่ก็มักมีค่าเบี้ยประกันไม่สูง ในขณะที่แบบเหมาค่าใช้จ่ายนั้นเข้าใจรายละเอียดง่าย ข้อจำกัด ในการเคลมไม่มากเพราะระบุเป็นค่าใช้จ่ายรวม แต่ก็มักมีเบี้ยประกันสูงกว่าแบบแรก สอง การต่อระยะเวลาคุ้มครองประกันสุขภาพเป็นประกันที่ซื้อและแบบปีต่อปี หรือที่นิยมชอบเรียกกันว่าซื้อทิ้ง ดังนั้นสิ่งที่เราต้องสนใจคือถ้าซื้อต่อเนื่องกันไปจะซื้อ เพื่อคุ้มครองความเสี่ยงให้กับเราได้นานแค่ไหน เพราะยิ่งอายุมากขึ้นค่าใช้จ่ายด้านสุขภาพก็จะขยับเพิ่มสูงขึ้นตามไปด้วย ดังนั้นจึงต้องพิจารณาเรื่องของการต่อระยะเวลาคุ้มครองเป็น ประเด็นสำคัญด้วย เพราะบริษัทประกัน บางแห่ง บางแห่งหรือประกัน บางแบบก็ต่ออายุได้ถึง เจ็ดสิบ ปี บางแบบก็มี ที่ ต่อได้ถึง เก้าสิบ ปี ถ้าต่อได้ยาว ก็จะช่วยเราจัดการความเสี่ยงจากปัญหาสุขภาพได้ เป็นอย่างดีสำหรับคนที่ซื้อประกันสุขภาพเป็น สัญญาเพิ่มเติมอนุสัญญาจากการซื้อประกันชีวิตซื้อ คู่กันอาจต้องพิจารณาระยะเวลาสิ้นสุดของประกัน ชีวิตหลักด้วยเพราะเมื่อประกันชีวิตหลัก สิ้นสุดสัญญาประกันสุขภาพหรือประกันโรคร้ายแรงที่ซื้อเพิ่มเติมก็จะหมดความคุ้มครองไปด้วยในกรณีที่ต้องการซื้อคู่กันประกันชีวิตแบบตลอดชีพก็อาจเป็นทางเลือกที่เหมาะสมระยะเวลาการรอคอยและการยกเว้นความคุ้มครอง ระยะเวลารอคอยและการยกเว้นความคุ้มครอง โดยทั่วไปประกันสุขภาพจะมีช่วงเวลาที่เรียกว่าระยะเวลารอคอย ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่เราจะยังไม่สามารถ เคลมเหตุผลเพื่อเป็นการป้องกันตัวเอง ของทางบริษัทประกัน ซึ่งโดยปกติจะกำหนดไว้ สามสิบ วันสำหรับกรณีเจ็บป่วยทั่วไปและ เก้าสิบ ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ วันสำหรับกรณีเจ็บป่วยด้วยโรคร้ายแรงหรือ แล้วแต่ตามที่ระบุไว้ อีกประเด็นหนึ่งคือการยกเว้นการคุ้มครองกับโรคร้ายแรงที่เราเคยเป็นเคยมีประวัติการรักษามาก่อนการทำประกันและอาจมีการยกเว้นไม่คุ้มครองโรค บางบางโรคซึ่งตรงนี้เราต้องตรวจสอบรายละเอียดให้ดีก่อน ตั้งแต่ตอนตัดสินใจทำประกันประกันอุบัติเหตุประกันอุบัติเหตุเป็นประกันที่ใช้สำหรับคุ้มครองความสูญเสียที่เกิดขึ้นกับร่างกายอันได้แก่บาด เจ็บสูญเสีย อวัยวะพิการและชีวิตซึ่งเมื่อเกิดขึ้นก็จะกระทำกับความมั่งคั่งของเราไม่มากก็น้อยข้อดีของประกันอุบัติเหตุก็คือเบี้ยประกันค่อนข้างถูกเมื่อเทียบกับความคุ้มครองเบี้ยประกันคงที่ไม่ปรับเพิ่มตามอายุและคุ้มครองแม้บาดเจ็บเพียงเล็กน้อย มีน้องคนหนึ่งเคยมาขอคำปรึกษาเรื่องการ ทำประกันชีวิตเมื่ออายุเมื่อพูดคุยดูรายละเอียดความเสี่ยง ความเสี่ยงด้านต่างๆไม่ว่าจะเป็นสุขภาพลักษณะนิสัยหรือความเสี่ยงจาก หน้าที่การงานถือว่าความเสี่ยงต่อการเสียชีวิตต่ำมากเมื่อ และเนื่องจากน้องคนนั้นมีเงินเก็บไม่พอสำหรับเบี้ยประกันชีวิตเลยแนะนำให้ทำประกันอุบัติเหตุที่จะคุ้มครองความเสี่ยงที่ ตรงกับความเสี่ยงของตัวเขาจริงๆภายใต้ทุน ทุนทรัพย์ที่มีนั้นก็คือใช้แทนประกันชีวิตไปก่อนเพราะเมื่อโอกาสในการเสียชีวิตจากโรคร้ายต่างๆน้อยก็คงเหลือโอกาสในการเสียชีวิตจากเหตุไม่คาดฝันเป็นความเสี่ยงที่อยู่นอกเหนือความคุ้มครองของเราดังนั้นการซื้อประกันอุบัติเหตุตามกำลังทรัพย์ไปก่อนจึงน่าจะเป็น ทางออกที่เหมาะสมทั้งหมดนี้คือแนวทางการจัดการความเสี่ยงทางการเงินส่วนบุคคลก่อน ที่จะข้ามไปบทต่อไปผมแนะนำ ให้คุณผู้อ่านประเมินความเสี่ยงทางการเงินของตัวเองและวางแผนจัดการความเสี่ยงตามแนวทางที่ได้ บอกเล่าไว้ไว้ดูครับจำไว้ว่าเตรียมพร้อมรับมือกับเรื่องร้ายๆแล้วชีวิตคุณจะผ่านพบแต่เรื่อง ดีๆครับ